เขตทวีวัฒนา อันเนี้ยนะเป็นเจ้าคณะเขตได้ยังไม่ถึง2 เดือนเลยมั้งเนี่ย ถ้ามาแล้วมาแล้วพระครูเมตตาบารมีสิทธิ์
ครับผมด็อกเตอร์ด้วย
ด็อกเตอร์ วันนี้ฉันเพลด้วยกัน
ด็อกเตอร์เมตตา
บารมีสิทธิ์มาแล้ว
วิสุทธิ์บุญญาวาส
อย่าใกล้เรานายกครับอย่า น่ะก็ตลอดทีนะแต่วันนี้เราได้ทำสำเร็จ ทำความในใจของคณะศิษย์พระครูศรีรัตนพิสุทธิ์วัดบวรนิเวศวิหารอ้าวอาจารย์เปล่า นะ
แน่นอน
เกรงใจกันเนี่ย
เราต้องเกรงใจนะครับ
โยมชอบโกหก
เสียสละ
จริงหรือเปล่า
ไม่เสียสละบวชไม่ได้นะครับเจ้า
งั้นพวกเราฟังกันนะเราเป็นนักบวชต้องเสียสละนะใครมีอะไรมาสละนะ
ต้องเสียสละเป็น
ครับผม
เชิญนายกเทศมนตรีมา ประมาณ ไม่อยากไปก่อน
ไม่รู้ท่านอยู่ตรงไหนโยมนายกรัฐมนตรี มา
60แล้วไปเอาแล้ว
โยมเอาไมค์พิธีกรไป นังบันทานิสัพพโส ปะวิวันจันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวะ วันตรายโย
อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจโต
ตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตมะวตาสัพพ ตานุภาเวนัสตาโสทิภวะนัสตาโสทิพระ
คณาจารย์ท่านเจ้าคุณประทุมธรรมรโตในคราวครั้งนี้ และโอกาสนี้ เรียนเชิญท่านอนุชาใจช่วงโชติท่านในอำเภอบางเลน ถวายสักการะพระสมเด็จ นายอภิวัฒน์เขาภูไทย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ประธานฝ่ายสงฆ์ที่เคารพอย่างสูงยิ่งครับ เกล้ากระผมนายสุทธิพงษ์ จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย พร้อมด้วยคณะสงฆ์จังหวัดนครปฐม และคณะกรรมการวัด ศิษยานุศิษย์ พ่อค้าประชาชนชาวอำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม มีความปลาบปลื้มปิติยินดีเหมือน พระปฐมคณาจารย์ อดีตเจ้าคณะจังหวัดนครปฐมสุพรรณบุรีธรรมยุต อดีตรองเจ้าอาวาสวัดชุมนุมศรัทธา และอดีตผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดเสน่หา พระอารามหลวง จังหวัดนครปฐม เกล้ากระผมกรุณาทราบพอสังเขปดังนี้ พระปฐมคณาจารย์ประชุม ธรรมระโต นามสกุลสงวนใจ เป็นพระเถระผู้มีศีลาจารวัตรงดงาม สมควรแก่ความเคารพนับถือ เพื่อเป็นแบบอย่างของคณะ พุทธศักราช 2562 คณะสงฆ์คณะกรรมการวัดชุมนุมการจัดสร้างรูปเหมือนพระปฐมคณาจารย์ เพื่อให้ชาวอำเภอบางเลน และคณะศิษยานุศิษย์คณะกรรมการวัดพร้อมด้วยคณะศรัทธาประชาชน นำโดยท่านนายอำเภอบางเลน ชาวอำเภอบางเลนทุกคนจึงได้ร่วมกัน
พระคุณจะหยอดแผ่นทอง และเมื่อเริ่มประกอบพิธีนั้นคณะสงฆ์ทั้งปวงจะเจริญชยมงคลคาถา พระนครปฐมสุวรรณบุรีธรรมยุทธ อดีตเจ้าวาดวัดชุม ไรนะครับความทรงจำ ที่เราได้เคารพต่อพระเดชพระคุณ และขออนุญาตเรียนเชิญท่านที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้เชิญท่านปลัดได้ถวายไทยธรรมแด่พระสงฆ์นักปรกทั้งสี่รูปด้วยครับ ปลัดกระทรวงมหาดไทยได้กราบพระไตรที่หน้าโต๊ะบูชาครับ